Triumph Bobber Black นะครับ รถปี สองพันสิบแปด วิ่ง หมื่นสามพัน กิโล มาฟังเสียงนุ่มๆกันก่อนเลยครับ ใครหารถทรงนี้มีเบาะซ้อนด้วยนะครับ ต้องดูนะอ่า นุ่มๆ ตามชมรีวิวได้เลยครับ มาอีกแล้วนะครับ Triumph Bobber Black นะครับ ดำๆดุๆเนียนๆกันไป แคชบาร์ Triumph นะครับ กาดหม้อน้ำใสๆใหม่ๆเลย ยางหน้าหลัง Pirelli เอ็ม ที หกสิบ อาร์ เอส นะครับ ปั๊มเบรก Brembo Disc คู่นะครับ สวยงามกริป มาดูทีนี้นิดนึงนะครับ เบาะคนซ้อน แล้วก็มีพักเท้าคนซ้อนมาให้ด้วยนะครับ ยึดอย่างดีอ่ามีคงมีแฟนซ้อนได้เลยนะครับ ปกติ Bobber จะเบาะเดี่ยวนะดูเครื่องฝั่งนี้กันบ้าง สวยๆ เนียนๆ แห้งๆ นะครับ มากับสีดำ Vivid Black นะครับ เนียนกริปดูตัวยึดนะครับ ซ้อนได้เลยสบายๆ นะครับมาดูเลขไมล์กันหน่อย หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า กิโลนะครับ เปิดไว้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฝากกดติดตามผมด้วย สวัสดีครับ